เอ่อครับไอ้บาร์เลื่อยนี่นะพี่น้องผมจะบอกฟัง หลังจากที่เราเลิกใช้งานนะครับ เขาต้องหมั่นทำความสะอาดเรื่อยๆครับ แล้วก็ให้มาสังเกตครับ ผมสิบอกฟังคลิปวิดีโอนี้ผมสิบอกให้ฟังเกี่ยวกับบาร์ครับ บ่ว่าจะเป็นบาร์หัวโตบาร์หัวเรียบหรือว่าบาร์หัวลูกปืนหรือบาร์ยังไงแล้วแต่พี่น้อง มันสิมีจุดบอดที่บอกฟังเด้อ ใส่ไปสักพักนี่มันสิมีหมองที่ว่าเสียหายที่ว่าเราต้องอ่าใส่ตะไบหรือว่าลูกหมูลูกหมูหินเจียนี่แต่งเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวสีเบิ้งพี่น้องสีเบิ้งครับ เดี๋ยวผมสิเบิ้งหลักๆหม่องที่ว่ามันสิมักเสียหายนะครับ มันสิมักเกิด อ่าสิสิมักสิเป็นไอ้ทุกยี่ห้อก็ว่าได้นะครับ ว่าบ่ว่ายี่ห้อนั้นสิเป็นของดีหรือว่าของบ่ดีก็แล้วแต่พี่น้อง จุดที่ที่สึกหรอนี่ส่วนมากก็สิเป็นหนึ่งนี่ครับนี่ตรงก้นบาร์เห็นบ่ครับ ตรงก้นบาร์หม่องแหลมๆหม่องนี้ครับมันสึกหรอ อย่างในกรณีบาร์ตัวนี้นะครับ อันนี้ของไอ้ เอฟ ซี ผมส่งมาให้ผมซ่อมให้ครับ ซ่อมเครื่องนะครับ แต่ว่าผมสิบอกเรื่องเครื่องดอกคลิปนี้จะบอกเรื่องบาร์ นี่เห็นบ่พี่น้องนี่ครับที่สังเกตได้ว่าตรงนี้มันสิ มันสิเล็กมันสิปีนออกมาเห็นบ่ครับเห็นบ่ นี่ครับเห็นบ่นี่ที่ผมชี้เบิ่งนี่ครับนี่ ครับ ตัวนี้นี่มันสิคอย slope ลงเรื่อยๆเรื่อยๆเด้อพี่น้องเดี๋ยวผมสิเบิ่งของใหม่ครับสิเบิ่งของใหม่คือตัวนี้นะ ตัวที่ว่ายังบ่ทันได้ผ่านการใช้งานครับผม นี่คือของใหม่เยี่ยมบองครับเป็นบาร์สตินหัวโตนะครับ ที่ผมขายอยู่นะ เออ นี่ของใหม่พี่น้อง ของใหม่มันเสียนมา สิเป็นลักษณะที่แม่นบ่เดี๋ยวใส่ไปสักพักนึงนี่ไอ้มุมแหลมๆนี่มันสิคอย สิคอยสไลด์โค้งลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเด้นี่ครับตัวนี้นะสิเป็นทั้งสองฝั่งเลยฝั่งนี้ก็สิเป็นฝั่งนี้ก็สิเป็นครับพี่น้อง บ่ว่าเจ้าสิเอาบาร์อันไปใส่เลื่อยยี่ห้อใดก็แล้วแต่ครับ ตรงนี้มันสิต้องสึกหรอแน่นอนครับผมเอออันนี้เป็นเรื่องปกติอันนี้ มันมีคอมเมนต์นะนะครับเขาเขาบอกมาเขาว่าบาร์ยังคือสิบ่ดีแท้ครับว่าแป๊บเดียวกับ แป๊บเดียวก็เสียหายหมดนี่เขาว่าซั่น มันสิเป็นเป็นเรื่องปกติครับผมที่บอกฟังได้เพราะว่าบาร์เจ้าสิดีบ่ดีทำไมก็แล้วแต่ครับมันสิค่อยๆลงเรื่อยๆคือจังบอกฟังน่ะจะให้บอกเราเสียต่อ <laughs> นี่เห็นว่า นี่ครับ บัดนี้วิธีแก้ไขเฮ็ดจังไดติ วิธีแก้ไขก็บ่ยาก เออฝั่งนี้ก็เป็นน้อยเนาะฝั่งนี้ก็เป็นครับเป็นทั้งสองข้างเลย วิธีแก้ไขเขาก็ใส่ตะไบ ตะไบหรือว่าลูกหมูหินเจียก็ได้ครับพี่น้องเขาก็ เขาก็แต่งเอานี่ครับ ตะไบถูก็ได้นี่ นี่ครับ คือว่าหลังจากเขาเลิกงานยามแลงเขาก็ถอดบาร์ออกมา ออกมาทำความสะอาดไม่ยังนะเขาก็มาเช็คครับ คือว่าบาร์เนี่ยมันต้องเอาเนี่ยซอลองเรื่อยๆนี่นี่ครับอย่าให้ขี้ฝุ่นหรือว่าขี้เลยมันตันมันเวลาพอซอลองปื๊ดเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็มาเบิ่งตัวนี้เขาก็ถูถูทุกมือก็ได้นี่พี่น้อง ถูลงลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกระทั่งมันอยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เศร้าได้ถูหรอกเพราะว่ามันลงถึงหม่องที่ว่ามันมันบ่สามารถที่ลงได้อีกแล้วครับนี่นะ เออ ถูไปเรื่อยๆครับนี่นะเดี๋ยวผมหาหม่องถูใหม่ครับผมสิว่างแต่ขากางเกงครับ ก็ถูไปเลยครับ เอ่อจริงๆผมจะใส่ลูกหมูหินเจียนะครับเพราะว่ามันเร็วดีครับ อันนี้มันติดซ่านิดนึงครับ กว่าจะได้นะ นี่ครับถูไปเรื่อย ไม่ใช่ตะไบตะไบคมๆมันถึงจะถูเร็วครับเห็นบ่มันเริ่มมีเสมอเลยบ่นี่ ถูลงอย่างตีถูลงให้เหล็กที่ว่ามันมันบานออกมาให้มันหายไปนี่ครับเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ เนี่ยครับนี่เนี่ย เหล็กที่ว่ามันหล่นออกมาครับที่มันโดนการเสียดสีของโซ่มันหล่นออกมาถูถูลงไปให้มันเสมอ ให้มันเป็นเหล็กเสมอสิครับอันนี้อันนี้ยังเหลืออยู่นี่ถูอีกนี่นี่ครับ บัดที่นี่ถามว่าบ่ถูได้บ่ คันเขาบ่ถูนี่ <coughs> มันเสียในโซ่นี่โซ่ที่ว่ามันแล่นมาน้ำบานะพี่น้อง นี่ครับโซ่ที่ว่ามันแล่นแล่นมาน้ำบานี่ มันนี่มาขัดกับเดือยที่ว่ามันโผล่มาที่ผมซี้ผมเมื่อกี้นี่แบบนี้นะนี่ครับตีนโซ่นี่มาขัดกับตัวนี้บัดนี้มันสิทำให้โซ่นี่เกิดความหนีบตัดไม้กับสิบ่ม่วนครับตัดไม้กับสิคล้ายๆอาการคล้ายๆว่ามันฝืดๆเรือสู่คล้ายๆกับโซ่มันบ่ค่อยแล่นคล้ายๆกับโซ่ไม่ค่อยวิ่งนะเออบอกไทยนำ <laughs> เออเพราะฉะนั้นเขาต้องเอาออกครับฟังนี้เรียบร้อยแล้วได้แล้วเนาะอืม ข้างบนก็ต้องออกครับนี่ข้างบนนี่มันคมอยู่นี่ครับถูออกเลยนี่ครับนี่ ถูหลอกออกอย่าให้มันคมพี่น้อง มันอันนี้มันเป็นเงียงไปเข็งอยู่นี่ครับอย่าให้มันคมนะ อืมครับถูออกนี่เห็นบ่ อืมนี่เสมอแล้วกันบ่นี่นะ วันนี้ก็ถูฟังฟังนี้ที่แล้วมันบ่วันนี้เขามาถูฟังนี้เองครับนี่ นี่ฟังนี้ก็เป็นบ่นี่ครับเห็นบ่ เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆเห็นบ่ครับนี่ เนี่ย เดี๋ยวมันบ่ค่อยชัดเนาะเดี๋ยวสิพยายามเฮ็ดเฮ็ดเบิ่งเห็นบ่นี่ครับ เนี่ยนี่มันโหลดมานี่ครับเนี่ย ถูกเลยครับนี่ ถูกให้หมด ถูกบ่ยากหรอกครับ อ่านี่ครับ จริงๆอ่าที่ยังบอกฟังนะพี่น้องใช้ลูกบูหินเกียร์จะเร็วกว่าครับมันติดแต่งในง่ามกว่า นี่ครับอันนี้ผมถูออกทั้งสองฝั่งแล้วครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เทียนในว่ามันสีบ่มีเสียนเหล็กออกมาเลยครับนี่บ่เสมอ มาที่นี่ อันตัวนี้ให้ปาดแล้วอีกอะไรเด้อพี่น้องคันเอาลูกบูหินเกียร์ปาดมองเดียมนี่ ปาดลงมาให้มันสไลด์โค้งเลยก็ได้ครับนี่นะครับ ให้ให้มันเป็นแนวสไลด์โค้งมันจะสีอะไรนี่ นี่ครับปาดแก๊สนี่ออกแล้วก็ปาดตัวนี้ออก ได้คือกันครับผม อ่ามาที่นี่อีกหมุมหนึ่งเด้อผมจะบอกฟังที่ที่ว่าบาเลื่อยมันมักจะสึกหรอนะครับนี่ครับส่วนมากบาเลื่อยจะชอบสึกหรอตรงนี้นะครับนี่อีกจุดหนึ่ง เนี่ยตรงนี้ขาวๆนี่คือคือว่าตรงนี้เขาชุบอ่าชุบให้หูให้สปีดมากครับนี่นะชุบแข็งมา ตัวชุบนี่มันที่มันถึงแค่ตรงนี้เองครับนี่บ่ พอเลยชุบไปนี่ตรงนี้มันจะเริ่มอ่อนมากครับมันจะเป็นอ่อนมาหอดมาหอดถึงพิษถึงนี่เลยครับ นี่ครับ วันนี้ตรงนี้มันเป็นหมองไอ้ อ่าบามันตัวลงมาครับ บามันจะกระแทกนี่ครับเดี๋ยวโดนไปมันจะเป็นหลุมครับตรงนี้จะเป็นหลุมนะพี่น้องนะ นี่ครับ เดี๋ยวฟังนี่ครับ นี่ครับ แต่ว่านี่มันเริ่มจะเป็นลมนิดเดียวเองครับ เริ่มสึกหรอนิดเดียวอันนี้บ่เป็นหยัง ก็ให้แต่งออกคือกันครับพี่น้อง สังเกตว่ามันสิมีเหล็กโลดออกมาก็ให้ถูออกคือกันครับนี่นะ ถูกเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ออกได้เห็นบ่เห็นบ่ อ่า บอกง่ายๆก็อย่าอย่าให้มันเป็นเสี้ยนเหล็กออกมาโอ้เสี้ยนมันเหมือนไทยเงินลาวเสี้ยน <laughs> อ่าประมาณนั้นนะครับพี่น้องเออบอกไทยบ่เป็นเนาะอือคือเงินไหล นี่ครับนี่นะนี่ครับมันมันเริ่มที่เป็นเอ่อเป็นเสี้ยนออกมาครับเข้าถูออกมาเลยครับนี่พี่น้อง เพื่อว่าอันสู่เลยมันสิแล่น บ่ขัดนะครับถูกออกมาเลยใส่ลูกหมูเจียปาดปื๊ดก็ได้ครับผม เอ่อ ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องคลิปวิดีโอนี้ผมสิเว้าเรื่องบาร์ เอ่อประมาณนี้ฟังครับผมอ่า ขอย้ำทีนึงครับตรงนี้ครับตรงนี้นะครับมันจะเป็นทุกยี่ห้อนะครับผมนะโอเค นะครับ เรียบร้อย <laughs> ครับมันนี่ก็ใส่บีสักพักพี่น้องเดี๋ยวใส่ตัดใหม่บีสักพักนึงเดี๋ยวก็เป็นอีกครับเป็นอีกเดี๋ยวก็ทุอีกครับทุเรื่อยจนกระทั่งมันอยู่ มันอยู่จังได๋ติจนมันบ่ลงล่ะก็คือว่ามันอยู่แล้วครับกับสิได้บ่ต้องถูนะครับผม
Okay.
ก็บอกฟังย้ำทีนึงครับบาร์สิเป็นทุกอันทุกยี่ห้อครับผมตรงนี้นะส่วนมากจะมักเป็นนะครับนะบ่ว่าเจ้าสิไปใส่เครื่องยี่ห้ออะไรแล้วแต่บ่ว่าเจ้าสิไปใส่เครื่องราคาบักหลายๆหมื่นแล้วแต่เครื่องแพงเครื่องถูกเป็นเมิดครับปลาเลยสิเป็นหม่องนี้ กับหม่องนี้ครับสองสองหม่องนะส่วนมากสิเป็น สิเป็นตรงนี้ด้านบนและด้านล่าง สีแหว่งนะครับหรือว่าสิมีสึกหรอแล้วก็เป็นตรงนี้ ตรงนี้ครับข้างบนและเกาะข้างล่างเหมือนกันครับแล้วก็หัวนี่ก็สิเป็นแต่ว่าหัวนี้ส่วนมากสิบ่ค่อยสึกหรอเร็วปานใดดอกครับ หลักๆเลยสิเป็นจุดจุดนี้ จุดนี้แล้วก็จุดนี้ แล้วก็จุดนี้ ครับสี่จุดนะครับผม อันใหม่ๆก็เป็นนี่ ของใหม่ๆนี่ ซื้อไปสักพักไปใส่เดี๋ยวก็เปลี่ยน มองนี้มองนี้แล้วก็มองนี้มองนี้แน่นอนครับผมเปลี่ยนแน่นอนไม่ต้องห่วงนะ แต่ว่าอยู่ที่ว่าที่เป็นซาไปเร็วอันนี้อยู่คืออันนี้ขึ้นอยู่กับคนใช้งานครับ คันเขาใส่งาน คันเขาไม่อยากคันเขาไม่อยากให้บาร์สึกสึกหรอเร็วนะพี่น้อง เขาพยายามให้น้ำมันเลี้ยงโซ่ออกดีๆนะครับน้ำมันเลี้ยงโซ่ต้องไหลออกเขาบาร์อย่างดีนะครับผมนะ อ่าประมาณนั้น อ่าครับก็เอาแค่นี้แหละครับคลิปวิดีโอนี้ครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่าเนาะผมก็จะพยายาม ลงคลิปวิดีโอเกี่ยวกับพื้นฐานพื้นฐานจะหน่อยนะครับช่วงนี้นะเพราะว่า ปัญหาสำหรับมือใหม่รู้สึกว่าสิเยอะเหลือเกินครับบ่อยโทรศัพท์หาผมมาสอบถามทั้งไลน์ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ทั้งโอ้โหครับผมซ่อมตาเป็นเจิมเนาะผมไม่ค่อยพักผ่อนในช่วงนี้ครับ ตอบปัญหาจนตาโกนเหรอ <laughs> โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับครับผมสวัสดีครับ